ซื้อซองกันน้ำสงกรานต์มาราคาพันกว่าบาท แต่เอาจริงๆ แอบผิดหวังนิดนึง เฉลยเลยสาเหตุที่แพงเพราะเป็นของแบรนด์ Kate Spade ครับ แต่ประเด็นคือกลไกมันจริงๆ ไม่ได้ต่างอะไรกับรุ่นอื่นที่ราคาถูกเลยนะ มันเป็นแค่แผ่นพลาสติกเอามาประกบ แล้วก็ใช้ล็อกยึดให้มันปิดกันแน่นๆ แค่นั้นแหละ แถมตัวนี้แปลกมากครับ คือไม่มีซิปล็อกข้างในอีกชั้นแบบนี้น้ำเลยน่าจะยิ่งเข้าไปได้ง่ายไปอีก เวลาหนีบแล้วก็จะมีมุมเพเยอแบบนี้ครับ เพราะมันปิดสนิทไม่ได้เนาะ ข้างในเนี่ยเขาว่าใส่มือถือขนาดจอ หกจุดเจ็ด นิ้วได้ครับเท่ารุ่นจอใหญ่อย่าง Samsung S Ultra มาก็จะแน่นสุดๆ แต่ก็ยังปิดล็อกได้ แต่รูกล้องข้างหลังเนี่ยไม่ได้กว้างมากครับ ดีไซน์มาแบบนี้คือถ้าใช้ Samsung เรียงกล้องแนวตั้งจบเลยครับ กล้อง tele ก็จะโดนบังไปตัวหนึ่งแต่ถ้าถ่ายธรรมดาตอนใช้กล้องก็โอเคนะครับ แผ่นใสภาพก็ไม่มัวกดใช้งานโอเคดี แต่พอใช้กล้องหน้าก็จะโดนบังครับ เพราะมันมีขอบอยู่ด้านบน ส่วนรุ่น iPhone สิบหก Pro Max เนี่ยจอใหญ่ หกจุดเก้า นิ้วก็จะอ้วนเต็มขอบเลย แล้วกล้องหน้าก็จะโดนบังหนักมาก ส่วนตรงแถบพลาสติกใสนะครับใช้ดูหน้าจอแล้วก็ใช้นิ้วกดได้ตามปกติ สายคล้องมาเป็นแบบกว้างครับ เขียนว่า Kate Spade New York ปรับความยาวได้สีก็สวยนะครับ ตอนใส่ดูดีอยู่ แต่ได้เวลาทดสอบโดนน้ำครับ อย่างแรกเลยคือรุ่นนี้มันลอยน้ำได้ มี bubble อากาศอยู่ข้างๆครับ ผมก็เอาไปจุ่มๆ กดๆ ในน้ำเอาให้มันเต็มที่อ่ะ เอาจริงๆ ออกไปเล่นสงกรานต์คงไม่จมน้ำขนาดนี้ครับ แต่อยากเอาให้แน่ใจว่าถ้าลุยขนาดนี้จะเป็นไง ผลปรากฏว่ามีน้ำซึมนะครับ เห็นรอยหยดน้ำตามขอบเครื่อง แปลว่าเอามากดในน้ำแบบนี้คงจะเกินไป แต่ถ้าแค่สาดน้ำเล่นสงกรานต์ธรรมดาก็ยังได้อยู่ เรียบร้อยครับซองกันน้ำ หนึ่งพัน บาทของผม ดีไซน์ไม่ได้แตกต่างกับอย่างอื่นเลยฮะ แล้วเพื่อนๆเตรียมของไปเล่นสงกรานต์แล้วหรือยังครับ แล้วถ้าเจอดีไซน์ซองกันน้ำมือถือดีๆเนี่ยมาบอกหน่อยคือผมจะได้เอาไปใช้บ้างครับ